สวัสดีครับพี่น้องสองฝั่งลาวไทยสวัสดีครับพี่น้องไทยที่อยู่ต่างประเทศและสบายดีเด้อพี่น้องลาวที่อยู่ในประเทศและก็นอกประเทศนำเนาะสบายดีพี่น้องไทยที่อยู่ในอ่าประเทศไทยเนาะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับข้าพเจ้าบ่าวต้นคนเก่าคนเดิม อยู่นนทบุรีพี่น้องมื้อนี้ก็อากาศก็ร้อนขึ้นมาแหน่จักหน่อยหนึงเนาะเนื่องจากว่าเมื่อวานฝนตกแต่มื้อนี้ก็อากาศร้อนๆขึ้นมาอบอ้าวเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้ามีเรื่องสิ อ่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะเนื่องจากว่ามีเพจเพจหนึ่งเนาะ เอา อาจารย์ลาวคนหนึ่ง เอาคอมเมนต์อาจารย์ลาวคนหนึ่งเพิ่นบอกว่าให้ลูกหลานคนลาวคนรุ่นใหม่ ต่อสู้เอาพากย์อี่สานกลับคืนประเทศลาวเนาะ ข้าพเจ้าก็สิออกมาแสดงความคิดความเห็นในมุมมองของข้าพเจ้าในมุมมองของคนรุ่นใหม่ในมุมมองของอ่าคนลาวคนหนึ่ง เนาะ อ่าคนอ่าไทยคนลาวสองประเทศนี้เนาะ บ่มีไผเกิดทันสมัยตั้งแต่ พระเจ้าครองเมืองเนาะทุกคนบ่ว่าแต่ล้านช้างล้านนา สมัยกรุงศรีอยุธยาเนาะบ่มีไผเกิดทันมีแต่ประวัติศาสตร์มีแต่ประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้เนาะแต่ก่อนอ่าลาวกับไทยยังบ่ได้เป็นประเทศแต่เป็นอัน แคว้นเนาะทุกคนเนาะข้าพเจ้าก็เว้าบ่เป็นแต่เป็นแคว้นเนาะซึ่งอ่าประเทศลาวก็คือมีเจ้าฟ้างุ่มอ่าเจ้าไชยเชษฐาธิราชเนาะที่ปกครองอ่าอยู่ประเทศอยู่ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งประเทศไทยก็ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้ว่า อ่าพระเจ้าองค์ใดที่ปกครองเนาะทุกคนซึ่งบ่ได้แบ่งแยกเป็นประเทศแบบนี้แต่ก่อนเนาะ แต่ตอนนี้ อ่ามาแบ่งแยกอ่าเป็นประเทศ แต่ว่าอาจารย์ลาวคนนี้เพิ่นบอกว่า พากย์อี่สานนี่เป็นของลาวทุกคน ให้ลูกหลานนี่ต่อสู้ เอาพากย์อี่สานคืนมาให้คนรุ่นใหม่เนาะถามว่า คนรุ่นใหม่สิคิดแบบอาจารย์คนนี้บ่ ในในนามของข้าพเจ้าเนาะข้าพเจ้าเองนี่ถามว่า อยากได้พากย์อี่สานคืนมาบ่ข้าพเจ้าบ่ฮู้ว่าพากย์อี่สานนี่เป็นของผู้ใดกันแท้เนาะ ถ้าผู้ใดฮู้คนไทยผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์คร่าวๆเนาะแต่ว่าคนลาว คนรุ่นใหม่คือข้าพเจ้าถามว่าอยากได้พากย์อี่สานบ่บ่ทุกคนบ่อยากได้เลย บ่อยากได้เพราะว่าหยังเพราะว่าประเทศลาวนี่ก็ พออยู่แล้วเนาะทุกคนพออยู่แล้ว คนลาวหลายๆคน ต้องการอ่ะตอนนี้คือชีวิตที่ดีขึ้น ปากท้องที่ดีขึ้นอนาคตที่ดีขึ้นการศึกษาที่ดีขึ้นให้บ้านเมืองพัฒนา เนาะแต่แต่ลาวทุกมื้อนี้ก็ยังพัฒนาบ่ทั่วบ่ถึงข้าพเจ้าเลยบ่อยากได้พากย์อี่สานของประเทศไทยนะ ก็ให้ประเทศไทยพัฒนาต่อไป ให้ประเทศไทยคนที่เขาเจ้ามีศักยภาพที่จะพัฒนาให้ประเทศชาติบ้านเมืองหรือว่าแผ่นดินเจริญรุ่งเรืองต่อไปให้เขา บ่อยากได้ทุกคน อยากได้ชีวิตที่ดีขึ้น คนลาวหลายๆคนก็คือสิคิดแบบข้าพเจ้า เนาะภาคอีสานเป็นของไทยกับคนลาวก็ได้ผลประโยชน์หลายๆอย่าง คนลาวหลายๆคนมาทำมาหากินในภาคอีสานก็มีชีวิตที่ดีขึ้น มีครอบครัวที่ดีขึ้น มีเงินเก็บที่ดีขึ้น ไปมาหาสู่กันสะดวกสบาย สังเกตเห็นวันหยุดทุกคนวันหยุดของประเทศลาวเนาะวันหยุดของประเทศลาว คนลาวก็สิแห่ข้ามแม่น้ำโขงมาเที่ยวอุดรหนองคายมุกดาหารนครพนม นี่แหละคือผลประโยชน์ที่คนลาวได้รับ ถึงว่าบ่แม่นเป็นเป็นแผ่นดินลาวก็ผลประโยชน์หลายๆอย่างเนาะที่คนลาวได้รับจากภาคอีสาน เพราะฉะนั้นแล้วฮึข้าพเจ้าบ่อยากได้เลยบ่อยากได้ และก็บ่ฮู้อีกว่าภาคอีสานเป็นของไผกันแท้ แต่ก่อนบ่ได้ลกอันปกครองด้วยอันอ่าเป็นประเทศแบบนี้เนาะทุกคนปกครองด้วยคืออันหนังจีนเนาะหนังจีนปกครองด้วยแคว้นนั้นแคว้นนี้เนาะเมืองนั่นเมืองนี้เนาะเมืองหงสาเมืองอ่าล้านนาเมืองล้านช้างแต่ก่อน คือประเทศลาวกับประเทศไทยเป็นพื้นแผ่นดินเดียวกันเนาะจนกระทั่งฝรั่งเศสมาอ่ะแยกดินแดนซื่อๆตามที่ข้าพเจ้าเคยเรียนประวัติศาสตร์มาเนาะทุกคนกับคนไทยก็อย่าให้เข้าใจผิดเนาะทุกคนบางเทื่อแบบว่า อาจารย์นั่นอาจารย์ลาวคนนั้นก็แบบว่าคลั่งไคล้ประวัติศาสตร์เกินไปเนาะบ่เบิ่งปัจจุบันเลยว่าปัจจุบันนี่เป็นจังไดคลั่งไคล้ประวัติศาสตร์แบบว่าความคิดเก่าๆความคิดโบราณเนาะแต่ว่าคนลาวรุ่นใหม่เขาบ่ได้เขาบ่ได้คิดแบบนั้นหรอกทุกคนเขาคิดเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องอยู่เรื่องกินเรื่องชีวิตการเป็นอยู่เรื่องอนาคตหลายกว่าสิมาเถียงกันเรื่องอ่าเขตน้ำดินแดน คนไทยคิดจังไดอ่าในเมื่ออาจารย์ลาวอยากให้คนรุ่นใหม่อ่าต่อสู้เอาภาคอีสานขึ้นมาคนไทยคิดจังไดเนาะแต่คนลาวคนคนลาวหลายๆคนเนาะรวมทั้งข้าพเจ้าแล้วบ่อยากได้ คนลาวกับคนไทยก็ซอยคอมเมนต์ด้วยว่าคิดจังไดนี่แหละทุกคนบางเทื่อเกิดดนก็บ่ได้ฉลาดเสมอไปเนาะอายุหลายก็บ่ได้ฉลาดเสมอไป เป็นอาจารย์ก็บ่แม่นว่าสิฉลาดเสมอไปเนาะบางเทื่อคนบ่ได้เรียนเขาอาจสิฉลาดก็มีเนาะคนเฮามันมีอ่าสมองมันมีความคิดที่แตกต่างกันทุกคน บางคนก็คลั่งไคล้ประวัติศาสตร์ตั้งแต่พันปีที่แล้วก็ยังออกมาเล่าให้ผิดให้เถียงกัน ให้มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งกันและกันระหว่างสองประเทศ ดีแล้วเฮาอยู่แบบนี้ดีแล้วทุกคน ดีเนาะบ่อยากได้เลยข้าพเจ้า คิดแต่ว่าอยากให้ครอบครัว อ่ามีอยู่มีกินให้ลูกมีอนาคตที่ดีให้เจ้าของมีชีวิตที่ดีขึ้น แค่นั้น ข้าพเจ้าออกมาใน แสดงความคิดความเห็นในอ่าคนรุ่นใหม่คนหนึ่งเนาะบ่แม่นว่าเว้าพอมาอยู่ประเทศไทย เว้าพอทำงานในไทยบ่แม่นทุกคน ถ้าข้าพเจ้าอยู่ประเทศลาวข้าพเจ้าก็สิคิดแบบนี้คือกัน บ่อยากได้เลยอยากได้อนาคตที่ดีอยากได้ชีวิตที่ดีอยากให้ประเทศอ่าลาวที่มีอยู่ปัจจุบันนี่ให้พัฒนาขึ้นบ่ว่าถนนหนทางก็ให้พัฒนาให้ทั่วให้ถึงบ่ว่าไฟฟ้าบ่ว่าน้ำประปาก็ให้เข้าทั่วเข้าถึงแค่นี้ข้าพเจ้าก็ อ่าภูมิใจแล้วเนาะทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าก็สิออกมา เว้าสู่พี่สู่น้องและก็แสดงความคิดเห็นจากหัวใจของข้าพเจ้าออกมาให้พี่ให้น้องคนไทยคนลาวได้ฟังนำกันเนาะบ่ได้อยากได้เลย อย่าเข้าใจผิดทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าคนลาวสิคิดแบบนั้นทุกคนเนาะคนลาวส่วนใหญ่เขาบ่คิดแบบนั้นเขาคิดแต่อยาก อ่ามีอนาคตที่ดีอยากมีปากท้องที่ดีแล้วก็อยากให้มีการศึกษาให้ลูกให้หลานอยากให้ถนนหนทางพัฒนาน้ำประปาพัฒนาให้ทั่วให้ถึงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบในข้าพเจ้าเว้าก็กดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าบ่าวต้นคนเก่าคนเดิมเด้อทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าก็ สิลาลงแต่เพียงเท่านี้เนาะไปเฮ็ดกับข้าวถาเมียก่อนตอนนี้ทุกคนข้าพเจ้าอัดคลิปอยู่กับประมาณทุ่มครึ่งเนาะเมียสิเลิกงานแล้วมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวอ่าสิตำปลาหมึกสู่เมียกินเนาะไปซื้อปลาหมึกอยู่เตาปูนมาสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม